เป็นไงล่ะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะในคลิปนี้นะ ดูดิผมมาก็ อยากมาเล่นก็เดินมาเล่นนะแล้วก็ถูกใจด้วยนะ นะครับ วันนี้ใส่สีม่วงนะ เสียงดังได้เสียงดังได้เสียงดังได้มากมากนะ โอ้ เฮ้ย น้องอะไรเนี่ย น้องเขาถ่ายทำอยู่ มาด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราย้ายเสียงดังนะ คือ เกรงใจน้องเขาบ้างนะ แล้วก็รีวิว รีวิวแป๊บเดียวนะโอเครีวิวแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ แป๊บเดียว มาดูว่าครั้งนี้ผมใช้งบไปเท่าไหร่ มาดูแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้เฉลยทีหลัง วันเสาร์สีม่วงแต่เดียว ก็ดูเอาแล้วกันนะว่า วันนี้ใส่สีอะไรมา แต่เดียวนะครับ เป็นไง สีอะไรเอ่ยสีอะไรเอ่ยนะสีเหมือนกล่องเลยนะ เนี่ยผมมาแกะที่นี่เลยนะเนี่ย ผมไม่เคยมาแกะข้างนอกนะ เป็นครั้งแรกนะ ที่จะแกะกล่องสุ่มข้างนอกนะครับ ก็ได้มาเป็นแพลนซอมบี้นะ นี่นะ แกะเลยแล้วกันนะครับ แกะให้เลย เซฟกล่องหน่อยนะกล่องแม่งดีมากอ่ะ ผมบอกเลยกล่องแบบ มันไม่ใช่กล่องขนมกิ๊กก๊อกอะไรเงี้ยมันกล่องมันดีอ่ะ ดูดิ เห็นป่ะการล็อก นะตัวล็อกกล่อง โอ้โหแล้วอยู่ในแพ็กเกจดีมากอ่ะ เนี่ยผมให้ดูแพ็กเกจ เห็นตัวน้องแล้วนะ ได้สีนี้โอ้ชอบอ่ะ ตัวหน้ากล่องก็วะ เนี่ยถ้าผมเดานะไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ เดาเอานะ แต่แดม จริงด้วย ได้น้องชื่อภาษาจีนนะ ตัวไหน ตัวนี้ ภาษาจีน เขียนว่าอะไรวะ เดี๋ยวลองอ่านใกล้ๆดิ ซอมบี้อ่ะตัวสุดท้ายอ่ะสองตัวสุดท้ายเป็นซอมบี้ตัวหน้าเป็นชื่อนะ เป็นชื่อ เฉิงอินเหรอ องครักษ์เหรอ ทหารองครักษ์นะ องค์แบบ ทหารอ่ะ เนี่ย นี่น้อง <laughs> เฮ้ยแล้วน้องเดินได้อ่ะดูดิ เป็นน้องมันแบบไขลานนะ นี่ ดูดิ อ่ะ เดินให้ดู แต่น้องเดินยังแปลกๆว่ะ เหมือนน้อง เหมือนทหารแบบเนี่ยเพิ่งฝึกมา เอาติดเหรียญลูก ไปไหนแล้วนะ บ๊ายบาย อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ดูว่าเหลือเหรียญเท่าไหร่นะ จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมเหลือเหรียญ17เหรียญใช่ไหม ครั้งนี้เหลือเท่าไหร่ ผมหยอดไปกี่เหรียญ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 17 ลบ 4 เหลือ 13 ผมใช้ไปทั้งหมด 4 เหรียญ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 กับซอมบี้ อยากได้ตัวนี้มากเลยอะ เนี่ย คิดเด่นนะ คืออยากรู้มันไง ไอเงามันเป็นตัวอะไรนะ ตอนนี้ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับ